มาก
ใช่สังคมไทยขับเคลื่อนด้วยการไม่อ่านหนังสือ
อ่าอ่า
แล้วไม่รู้อะไรก็ยาบ้ายาบ้ายาบ้าคลั่งคลั่งคลั่งเอามีดปาดคอแม่รู้กันแค่นี้
อืมอืม อืมอืม
แล้วทั้งหมดเนี่ยนะคุณอั๋นไอ้องค์ความรู้พวกนี้เยอะแยะไปหมดเนี่ยมันก็นำมาสู่ โปรตุเกสโมเดลก็คือ harm reduction ซึ่งพี่แขกพูดไปแล้วประมาณ8ล้านรอบ นั่นก็คือ มันพิสูจน์จนเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าการเอาผู้ติดยาเสพติด ไปขังไว้ในคุกมันสูญเสียงบประมาณที่แพงกว่าการเอาผู้ติดยาเสพติดไปบำบัดแล้วได้คนดีๆกลับคืนให้ครอบครัว
อืม
เพราะเวลาคุณเอาคนไปขังคุกหนึ่งเขาติดยาหนักกว่าเดิมเขา depress หนักกว่าเดิม เขาไปเจอเอเย่น เขาออกมาแล้วเขามีประวัติติดตัวเขาสมัครงานไม่ได้เขาเข้าถึงสวัสดิการรัฐไม่ได้เขาไม่ได้ฟู้ดสแตมป์ในกรณีของอเมริกาเขาเข้าถึงความช่วยเหลืออะไรไม่ได้เขาเช่าบ้านก็ไม่ได้เรียนหนังสือก็ไม่ได้สมัครงานก็ไม่ได้ สุดท้ายกลับไปสู่วงจรของการเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันตกผลึกกันมาแล้วว่าการเอาขี้ยาเข้าคุกมันไม่มีประโยชน์
อืม
แล้วทำไมคนติดยาแบบมันมีการเลือกปฏิบัติเรื่องเพศ ผู้หญิงเกือบทั้งหมดที่ติดยาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแม่วัยทีนถูกครอบครัวทำร้ายเจอ domestic violence เจอล่วงละเมิดทางเพศในครอบครัวหาที่พึ่งไม่ได้เข้าสู่วงจรยาเสพติดถ้าอยู่แก้ไขไอ้เกย์จำนวนมากเข้าสู่วงจรยาเสพติดเพราะโดนเลือกปฏิบัติโดนด่าโดนเหยียดหยามโดนกลั่นแกล้งโดนบูลลี่ ไม่มีที่ทางในสังคม สุดท้ายเข้าสู่วงจรของยา HIV ทุกสิ่งอย่าง มันเกี่ยวพันกันไปหมดอ่ะ ดังนั้นนะคะ ขอร้องเถอะค่ะในประเทศไทยอ่ะมันไม่มีสักเรื่องหนึ่งหรอกที่ก้าวหน้ายกเว้นเรื่อง harm reduction ที่ค่อนข้างก้าวหน้าและไปไกลพอสมควรอย่าพรากสิ่งนี้ออกไปจากสังคมไทยจากอคติบ้าๆบอๆของพวกเราเลย
อืมครับ
มันเป็นเรื่องเดียวในไม่กี่เรื่องที่มันก้าวหน้าในสังคมนี้และอนุญาตให้มันได้ทำงานในแบบฉบับของมันเถอะ
อืม อ่ะแต่ถ้าถามผมแค่คิดว่าดราม่าทั้งหมดนะครับถ้าจะพูด สาระพี่แขกพูดไปหมดแล้วแต่จะพูดแค่ว่าดราม่าทั้งหมดเกิดขึ้นจากหนึ่ง
อืม
เจตนาเข้าใจปะเจตนาจะทำดราม่าอะไรก็ตามที่ออกมาจากรัฐบาลแล้วบังเอิญคุณเป็นฝ่ายแอนตี้รัฐบาลฉันต้องหาเรื่องด่าให้ได้ซึ่งบางทีคุณอาจจะรู้แล้วก็ได้นะว่าสิ่งที่คุณดราม่าไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องแต่ฉันก็จะตีฟูไปเรื่อยด้วยเจตนาไม่ดีหรืออันที่สองคือเกิดจากการที่คุณไม่ได้ศึกษาและคุณไม่ได้อ่านแต่พร้อมที่จะด่าทันทีเพราะบังเอิญตรงกับทัศนคติหรือสามคือเป็นนิสัยของฉันที่ฉันชอบโวยวายฉันชอบด่าคนฉันชอบส่งพลังลบ
อืม อืม
สุดแท้แต่นะฮะแต่อย่างน้อยขอให้รู้แล้วนะว่า 5 เม็ดลดลงมาจาก15แล้ว5เม็ดมีการศึกษาออกมาแล้วและเขาใช้ตัวเลขนี้ในการตัดระหว่างผู้ค้ากับผู้เสพ
อืม
แต่ไม่ได้แปลว่า5เม็ดแล้วจับมาแล้วพบว่าเป็นผู้ค้า แล้วเอาผิดเขาในฐานะผู้ค้าไม่ได้ไม่ใช่นะฮะ
อืม ใช
เช่น่เดียวกันกับถ้าเกิดพกไป10เม็ดล่ะหรือ50เม็ดแต่ไม่ได้เป็นผู้ค้าเขาก็ไม่ได้ยัดเยียดหรือบังคับให้คุณเป็นผู้ค้านะถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่าคุณเป็นผู้เสพเข้าใจไหมแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองที่ทำให้สามารถตัดตอนตรงนี้ได้เนื่องจากว่าคนค้าส่วนใหญ่เริ่มต้นจากการเป็นผู้เสพ เพราะฉะนั้นเมื่อเจอผู้เสพก่อนโดยเขาศึกษาว่าเอา5เม็ดนี่แหละส่วนหนึ่งคือ5เม็ดไม่คุ้มที่จะขายด้วย
อืม ค่ะ
และถ้าเริ่มเม็ดที่6คุณจะเริ่มบ้าหรือเริ่มแบบมีอาการนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่มีการศึกษารองรับตรงนี้มานะฮะหลังจากนั้นคุณตัดตอนโดยพาเขาเข้าไปบำบัด
อืม
ก็จะช่วยตัดตอนไม่ให้ผู้เสพกลายไปเป็นผู้ค้าเรื่องทั้งหมดมันมีลอจิกแค่นี้เพราะฉะนั้นถ้าเจอใครดราม่า ตอบไปแค่นี้ก็ได้และคนที่พยายามบอกว่าแกรู้เปล่าพกยาบ้า5เม็ดไม่ผิดแล้วเขาคือคนไม่อ่านหนังสือ
อืม
อย่าโกรธเขาก็แล้วกันควรให้การศึกษาแล้วสำคัญกว่าคืออย่าเป็นซะเอง